During this health crisis, where the virus that causes the disease known as COVID nineteen has wreaked havoc in the education sector of Thailand, Siam Business Administration Technical College is committed to the continuing education of our students. In this crisis, we see many opportunities to lead our students through a digital transformation and continue their education using a wide range of cutting-edge technologies. No one knows where the future will lead or what will be our new normal, but S B A C students will be prepared for anything.
นักศึกษาสามารถเข้าร่วมเรียนออนไลน์ผ่านทาง Google Meet หรือ SBAC Learning Space ไม่ว่าจะสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าร่วมเรียนได้เลยค่ะ ทางเราได้ทำการสำรวจความพร้อมก่อนการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่ไม่มีความพร้อมในด้านอุปกรณ์ ทางเราจะจัดให้มีการเรียนการสอนเพิ่มเติมในช่วงหลังเปิดภาคเรียน เพื่อให้นักศึกษาจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ ขอให้ทุกท่านไว้วางใจในวิทยาลัยของเรา และเราจะผ่านวิกฤตโรคร้ายนี้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับปื้มปิ่ม แล้ววันนี้ปื้มปิ่มนะคะ ก็อยู่ที่วิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คือวันเปิดเทอมจะได้เรียนแล้ว แต่ว่าตั้งแต่เช้านะคะ พี่ๆน้องๆของเราหายไปไหนกันหมดคะเนี่ย ไม่เห็นใครมาเลย หรือว่าจำเวลาผิด ดูตารางสอนก่อน ทุกคนเขาเรียนออนไลน์กันเดือนนี้ โอ้โห นี่ถ้าไม่เปิดเน็ตไม่รู้เลยนะคะเนี่ย ทำยังไงดีวันนี้ก็มาแล้วอ่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าเรียนออนไลน์มันเป็นยังไงบ้าง งั้นปื้มก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะว่าเขาเรียนออนไลน์กันยังไง ตามมาค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องเรียนออนไลน์แล้วค่ะ ไหนๆเราก็มาแล้วเราจะต้องรู้กันให้ได้ค่ะ ว่าเขาเรียนออนไลน์กันยังไง แต่ก่อนอื่นปื้มขอเปลี่ยนก่อนนะคะ ต้องใส่ face shield นะ ชึบ อ้าวอาจารย์ไพศาลสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับน้องปื้มอ้าวทำไมวันนี้ใส่ชุดนี้มาวิทยาลัยอะครับเนี่ย
โหอาจารย์หนูเขินมากเลยค่ะ หนูจะบอกว่าหนูไม่รู้ว่าเขาเรียนออนไลน์กันแล้ว
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาเรียนออนไลน์กันแล้วนะครับน้องปื้มแปลว่ายังไม่ทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคถ้าน้องปื้มยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราจะพามารู้จักการเรียนออนไลน์ของ SBAC ของเรานะครับ
ค่ะ
เราเรียกกันว่า SBAC New Normal Innovative Learning Experience นะครับเป็นการเรียนออนไลน์แบบใหม่ซึ่งเราสามารถที่จะปรับปรับการเรียนการสอนเนี่ยให้มันเข้ากับยุคในยุคปัจจุบันด้วยน้องปื้มคงทราบปัจจุบันเป็นไงครับ
อืม ค่ะ โอ้โห โซเชียลอะไรพวกนี้ไปไกลแล้วค่ะอาจารย์
ใช่ครับ Social Distancing ใช่ไหมครับทีเนี้ยแน่นอนว่าตอนเนี้ยเราได้มีการปรับหลักสูตรนะครับให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยเราเนี่ยร่วมกับทาง Google เนี่ยโดยการใช้โปรแกรมที่ชื่อตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Google Meet น้องปื้มรู้จักไหมครับ
ค่ะ ปื้มโหลดมาแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปื้มยังไม่เข้าใจว่าไอ้เจ้าตัวโปรแกรมเนี้ย Google Meet เนี่ย มันใช้งานยังไงอะค่ะอาจารย์
ใช่ครับไอ้เจ้าตัวโปรแกรม Google Meet เนี่ยนะครับมันช่วยในการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเพราะว่ามันมีฟีเจอร์ในการที่เราจะมองเห็นหน้าผู้สนทนาสามารถส่งภาพส่งไฟล์เสียงอะไรแบบนี้ได้เลย
โอ
นะครับอ่าแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้น้องปื้มมีอุปกรณ์ครบหรือยังครับเนี่ย
้ สะดวกมาก ตอนนี้นะคะปื้มมีครบทุกอย่างแล้วค่ะ แต่ว่าติดอยู่อย่างนึงอาจารย์ คอมพิวเตอร์หนูอยู่ที่บ้านค่ะ
โอ้บอกเลยโปรแกรมตัวนี้มันใช้งานง่ายๆมากเลยนะครับเพียงเราแค่มีอ่าคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ได้อ่าสามารถใช้งานได้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะงั้นปื้มอยากเรียนแล้วอะค่ะอาจารย์
นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวให้ปื้มกลับไปเตรียมตัวที่บ้านก่อนนะกันนะครับ
โอเคค่ะ งั้นปื้มขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายอาจารย์
โอเคครับ เดี๋ยวช่วงรอน้องปื้มไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเนี่ย เดี๋ยวไปพบอาจารย์กันในห้องเรียนกันเลยนะครับ ตามไปเลยครับ หลังจากที่เราได้แยกกับปื้มปิ่มมาแล้ว ก็ขอทักทายอย่างเป็นทางการกับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษา SBAC เข้าสู่การเรียน SBAC Learning Space ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าสู่การเรียนออนไลน์กันเลย
ค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะปื้มก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วค่ะ อายมากเลยค่ะ ไปโรงเรียนคนเดียวเขาเรียนออนไลน์กันค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะปื้มก็พร้อมที่จะเรียนออนไลน์แล้วค่ะเอ๊ะแต่ว่าทุกคนคะ ก่อนที่เราจะเรียนออนไลน์กันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องใส่เสื้อสาขาค่ะ หรือไม่ก็ชุดสุภาพนะคะ ในการเรียนออนไลน์เพื่อเป็นการให้เกียรตินะคะ และต่อไปนะคะก็ไปดูขั้นตอนวิธีการเรียนออนไลน์กันเลยค่ะ ค่ะ และขั้นตอนการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ให้นักศึกษาเข้าไปที่เว็บไซต์ เอส แอล เอส ดอท เอส แบค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าเข้าไปที่หน้าเว็บของ SBAC ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้นักศึกษาคลิกไปที่ Sign In ค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่อีเมล SBAC ชื่อจริง นามสกุล สามตัวหน้า at sbac dot ac dot th นะคะ ถ้าเป็น SBAC นนท์นะคะ ให้ใส่ at sbac non dot ac dot th ค่ะ ส่วน password นะคะ เป็นรหัสประจำตัวนักศึกษาค่ะ ปื้มขอไม่บอกนะคะ เพราะว่าทุกคนจะรู้กันอยู่แล้ว พอ sign in เสร็จนะคะ เราก็จะเข้าสู่ SBAC Learning Space ค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ให้เข้าไปที่ My Service ค่ะ และเลื่อนหา My Classroom และคลิกที่ My Course ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปที่ Online Course ค่ะ และเราก็จะเห็นตารางเรียนของเรานะคะ ให้คลิกที่รายวิชาที่เราจะเรียนค่ะ พอเข้ามาแล้วอย่าลืมกดเช็คอินด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าก่อนเข้าเรียนทุกครั้งต้องกดเช็คอินนะ ไม่กดถือว่าขาดเรียนนะคะ หลังจากกดเช็คอินให้เราเลือกหัวข้อที่เราจะเรียน และคลิกเข้าไปที่ลิงก์ Meet เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ห้องเรียนค่ะ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปฟังพี่แน่นกันต่อว่าต้องทำไงเมื่อเข้าเรียนห้อง Meet ในการเรียนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าเข้าผิดนะคะ เพราะว่าจะไม่เจอห้องเรียนนะคะ
ก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียน อย่าลืมนะครับ อย่างแรก ปิดไมค์ เปิดกล้อง และที่สำคัญอย่าลืมเช็คอินด้วยนะครับ
ค่ะทุกคนคะ และตอนนี้นะคะปื้มก็ได้เข้ามาห้อง Meet แล้วค่ะ เพื่อที่จะเรียนออนไลน์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะปื้มก็เรียนอยู่กับไม้แน่นแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อาจารย์ไม้หลับ เปิดไมค์ก่อน อาจารย์คะไม้หลับค่ะ น้ำลายเต็มสมุดแล้ว
และที่สำคัญนะคะ เวลาเรียนตั้งใจเรียนอย่าแอบหลับนะคะ
แล้วเวลาเรียนออนไลน์นะคะ เราต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ไม่งั้นจะไม่รู้เรื่องห้ามหลับแบบน้องไม้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมกดเช็คเอาท์ออกนะคะ เพื่อที่อาจารย์จะได้รู้ว่าเราได้เรียนจบคลาสนี้แล้ว และเพื่อที่เราจะได้รับการบ้านจากอาจารย์ทุกรายวิชาค่ะ การเรียนออนไลน์ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ และอย่าลืมมาพบกันในคลาสเรียนออนไลน์นะคะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมากเลยเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมา อาจารย์กลับมาแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับระบบการเรียนการสอนออนไลน์ของเรา
โอ้โห จะบอกว่าการเรียนออนไลน์นะคะ ทั้งสะดวกแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ สนุกด้วยค่ะอาจารย์
ใช่ครับแต่น้องปลื้มทราบไหมครับว่ากว่าระบบของเราเนี่ยจะพัฒนาให้มันมีความเสถียรแล้วก็ใช้งานง่ายแบบนี้
ค่ะ
นะครับเรามีบุคลากรถึงสองสถาบันเนี่ย
โอ
ร่วมกันพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาด้วยน้องปลื้มอยากเจออาจารย์ทั้งสองท่านนี้หรือเปล่าครับ
้ ค่ะ โอ้โห ระบบลื่นไหลแล้วก็เข้าถึงทุกคนขนาดนี้น้องปลื้มอยากจะเจอทุกคนเลยค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำนะครับฝ่าย SBAC ไอ ที Support ของทางสะพานใหม่ก่อนนะครับซึ่งท่านจะดูแลระบบตรงนี้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราขอเชิญพบกับอาจารย์ทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กอบแก้วจิตคำคูณ หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ และหัวหน้าศูนย์ SBAC ไอ ที Support ค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์เจนลบแผ่นทอง จากแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคการเรียนการสอนออนไลน์ครับ
ครับก็สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยแน่นอนว่ามันเป็นระบบการเรียนใหม่นะครับ ตอนนี้ผมได้คำถามมาเยอะมากๆเลย วันนี้ผมจะเป็นตัวแทนของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยนะครับมาสอบถามอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ โดยเริ่มจากคำถามข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดการเรียนออนไลน์เนี่ยมันจำเป็นไหมครับอาจารย์ที่เราจะต้องใช้อีเมลของทางวิทยาลัยเนี่ยเข้าระบบทุกครั้งนะครับ
ค่ะสำหรับอีเมลของ SBAC นะคะจำเป็นนะคะสำหรับในการเข้าระบบต่างๆนะคะภายในของวิทยาลัยนะคะเพราะว่าของอีเมล SBAC นี้นะคะจะเป็นส่วนสำคัญนะคะในการเข้าสู่ระบบ ถ้าเราไม่ใช้อีเมลของ SBAC นะคะจะไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบต่างๆได้ค่ะ
ครับแล้วทีเนี้ยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างอะครับ
ครับผมแน่นอนเลยสำหรับการเรียนออนไลน์ เป็นการเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องเตรียมสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้พร้อม รวมถึงอุปกรณ์ เช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ พี ซี แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน และนักศึกษาจะต้องเตรียมหูฟัง ไมโครโฟน หรืออาจจะใช้สาย Small Talk แทนก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นักศึกษาจะต้องเตรียมให้พร้อมก่อนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ซึ่งจะเป็นวันเรียนออนไลน์วันแรก ทั้งหมดนักศึกษาจะต้องเตรียมให้พร้อมอย่างมีประสิทธิภาพครับผม
ครับแล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงอะครับถ้าเกิดเราเรียนออนไลน์ที่บ้านเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ นักศึกษาจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการแต่งกายนะคะ จะต้องใส่ชุดที่สุภาพนะคะ หรืออาจจะเป็นเสื้อพละ เสื้อคุณธรรม เสื้อสาขาก็ได้ค่ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่นะคะ สถานที่จะต้องเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ที่เหมาะสมกับการเรียนค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังต้องนำหนังสือและก็สมุดตำราเรียนนะคะ ในการเข้าเรียนทุกครั้งด้วยค่ะ
ครับแล้วอย่างเงี้ยเราจะทราบได้ยังไงครับว่าเราจะต้องเข้าเรียนเวลาไหนอะครับ
ครับสำหรับตารางเรียนการออนไลน์นะผม ตอนนี้ทางวิทยาลัยโดยฝ่ายวิชาการได้ทำการกำหนดตารางเรียนให้กับนักศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักศึกษาสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ในระบบ เอส แอล เอส โดยการใช้ username ที่เป็นอีเมลของนักศึกษา รหัสผ่านเป็นรหัสนักศึกษา และเข้าไปดูตารางเรียนตารางสอนออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ได้ปรากฏในหน้าระบบ เอส แอล เอส เรียบร้อยแล้วครับ
ครับทีนี้แล้วไอ้เจ้าระบบ เอส แอล เอส เนี่ยก่อนเข้าห้องเรียนเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะครับ
ค่ะสำหรับก่อนที่นักศึกษาจะเข้าเรียนนะคะในระบบ เอส แอล เอส นะคะ นักศึกษาจะต้องไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนก่อนเรียนทุกครั้งค่ะทางนี้นะคะ อาจารย์ผู้สอนจะเป็นผู้กำหนดนะคะ ว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องไปศึกษาบทเรียนไหนค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นคำตอบของจากอาจารย์ทีมงาน เอส ไอ ที เอส จากสะพานใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูทีมงาน เอส ไอ ที เอส จาก SBAC นนท์เราไปชมสถานที่สวยๆของทั้งสองวิทยาเขตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับขอเชิญครับ โหเป็นไงบ้างครับน้องปื้มสองสถานที่ของเรา
ค่ะ สวยทั้งสองวิทยาเขตเลยค่ะ เห็นแล้วอยากเปิดเทอมเลยค่ะอาจารย์
ค่ะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำคำถามช่วงที่สองนะครับตอนนี้เรามีบุคลากรนะครับจากทาง SBAC นนทบุรีเดี๋ยวขอเรียนเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ฉัตรดำรงจวงตะขบนะครับ อาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกจาก SBAC นนทบุรีครับ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคนะครับ ด้านการเรียนการสอนออนไลน์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พรดีเขมคามนะคะ เป็นอาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ จาก SBAC นนทบุรีนะคะ และเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับทีนี้เมื่อกี้เราก็ทราบไปถึงไอ้เจ้าระบบ เอส แอล เอส คร่าวๆแล้วทีเนี้ยมาพูดถึงการเข้าระบบดีกว่านะครับแน่นอนว่าปัญหาหนึ่งเลยก็คือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเข้าแล้วมันเกิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันหลุดมันขาดหายไปแล้วเราจะต้องทำยังไงได้บ้างครับ
ครับก็สำหรับลูกๆนะครับที่เข้าเรียนในระบบของ เอส แอล เอส หรือว่า Google Meet นะครับแล้วหลุดออกไปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรายังสามารถกลับเข้าไปเรียนใหม่ได้นะครับ โดยที่ลูกๆก็เข้าไปที่ระบบ เอส แอล เอส นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์ Google Meet นะครับ ถ้าเกิดลูกๆเข้าไปในของการเรียนการสอนออนไลน์ใน Google Meet ได้แล้วนะครับ อาจจะแชทบอกอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่ว่าเราหลุดออกไปแต่เรากลับเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดลูกๆเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับในเนื้อหาที่ผ่านมาแล้วในช่วงที่เราหลุดออกไปนะครับ สามารถที่จะกลับไปเรียนย้อนหลังได้ในระบบของ เอส แอล เอส นะครับ
ครับทีนี้อยากให้อาจารย์เนี่ยย้ำกฎกติกามารยาทก่อนเข้าห้องเรียน เอส แอล เอส ให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับกติกานะคะในการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อลูกๆนะคะเข้าห้องเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ให้ลูกๆนะคะทำการปิดไมค์นะคะ แล้วเปิดกล้องนะคะ ก็เราก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์นะคะ กับคุณครูผู้สอนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆในห้องเรียนค่ะ ถ้าเกิดลูกๆคนใดนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยจากการเรียนการสอนนะคะ ลูกๆสามารถเปิดไมค์สอบถามคุณครูผู้สอนได้ค่ะ
อ่าครับทีนี้แล้วถ้าเกิดเราเข้าห้องเรียนแล้วเนี่ยเราไม่ได้เช็คอินหรือว่าขาดการเช็คอินไปเนี่ยมันมีผลอะไรต่อเนื่องกับเราหรือเปล่าครับ
ครับก็สำหรับการเช็คอินนะครับของลูกๆนะครับในระบบ เอส แอล เอส นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการเช็คอินเปรียบเสมือนการเช็คชื่อเข้าเรียนนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าลูกๆเวลาที่จะเข้าเรียนในทุกรายวิชานะครับของการเรียนออนไลน์นะครับ อย่าลืมเช็คอินให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากเรียนเสร็จนะครับ อย่าลืมมาเช็คเอาท์ด้วยนะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดพูดถึงการส่งงานนะครับเราจะส่งงานส่งการบ้านอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้างอะครับ
ค่ะสำหรับการส่งงานนะคะ หรือการส่งชิ้นงานนะคะ ลูกๆนะคะสามารถส่งชิ้นงานหรือว่าส่งงานนะคะ ผ่านทางอาจารย์ผู้สอนนะคะ อาจจะเป็นช่องทางนะคะในการส่งงานเช่น Google Classroom นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางของอีเมลของอาจารย์ผู้สอนได้ค่ะ
ครับทีนี้ก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะครับด้วยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเราทำงานแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหานะครับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราจะสอบถามมีช่องทางตรงไหนจะติดต่อทีมงานได้บ้างครับ
ครับก็สำหรับลูกๆนะครับที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าระบบของ เอส แอล เอส นะครับหรือว่าตัว Google Meet นะครับอันดับแรกนะครับเราปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาของเราก่อนได้นะครับถ้าเกิดอาจารย์ที่ปรึกษาของเราสามยังไม่สามารถแก้ไขนะครับเบื้องต้นให้เราได้นะครับเรายังมีหน่วยงานนะครับที่ช่วยเหลือดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ เอ็ม ไอ เอส นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่เราจัดตั้งขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนั่นก็คือ SBAC ไอ ที Support นะครับสามารถติดต่อไปได้นะครับ
โอ้โห พอได้ทราบวิธีการทำงานแบบนี้แล้วนะคะ อาจารย์ ปลื้มกับเพื่อนๆเนี่ยยิ่งต้องตั้งใจเรียนแล้วค่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์นะคะ ได้ประสิทธิภาพไม่ต่างจากการเรียนอยู่ในห้องเรียนเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่ากว่าเราจะได้ตัวแอปพลิเคชันที่มาตอบรับกับการเรียนแบบออนไลน์แบบนี้เราต้องนะครับพัฒนามันอย่างมากๆเลยนะครับเพื่อให้เจ้าตัวโปรแกรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
Google Meet เนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าอยากจะติดต่อทางทีม เอส ไอ ที เอส สามารถติดต่อได้ทางไหนคะ อาจารย์กอบแก้ว
ค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อศูนย์ช่วยเหลือ SBAC ไอ ที Support นะคะสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะที่ชื่อว่า SBAC ไอ ที Support หรือส่งมาทางอีเมลนะคะที่ เอ็ม ไอ เอส แอท เอสแบค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์กอบแก้ว แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันแสงระวีสิริศักดิ์สงวนค่ะ
ครับผมอาจารย์ไพศาลรัตนวรรณนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบนะครับการเรียนออนไลน์ของเราให้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วเทคโนโลยีเราพร้อมก็เหลือแต่พวกเราเนี่ยนะครับจะนำความรู้ตรงนี้ไปตักตวงให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อเราจะได้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมค่ะวันที่ใช่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้
วันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ อาจารย์
พรุ่งนี้เรามีการประถมนิเทศรายวิชาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาร่วมฟังการประถมนิเทศของเรากันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ปลื้มปิ่มและอาจารย์ทุกท่านก็ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
During this health crisis, where the virus that causes the disease known as COVID nineteen has wreaked havoc in the education sector of Thailand, Siam Business Administration Technical College is committed to the continuing education of our students. In this crisis, we see many opportunities to lead our students through a digital transformation.
and continue their education using a wide range of cutting-edge technologies. No one knows where the future will lead or what will be our new normal, but S B A C students will be prepared for anything.
นักศึกษาสามารถเข้าร่วมเรียนออนไลน์ผ่านทาง Google Meet หรือ SBAC Learning Space ไม่ว่าจะสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าร่วมเรียนได้เลยค่ะ ทางเราได้ทำการสำรวจความพร้อมก่อนการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่ไม่มีความพร้อมในด้านอุปกรณ์ ทางเราจะจัดให้มีการเรียนการสอนเพิ่มเติมในช่วงหลังเปิดภาคเรียน เพื่อให้นักศึกษาจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ ขอให้ทุกท่านไว้วางใจในวิทยาลัยของเรา และเราจะผ่านวิกฤตโรคร้ายนี้ไปด้วยกันค่ะ